อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาเจอกับผมเช่นเคย Pharn Diving ครับ วันนี้เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ หลังจากที่ฝนตก มา 2-3 วันละ วันนี้มาซ้ำใหม่เดิมครับวันนี้มาลุยป่ามายาลาบครับวันนี้ ครับ หมายยิงวันนี้ครับ หมายจะเป็นป่ามายาลาบครับท่านผู้ชม จะยาวครับป่ามายาลาบ วันนี้จะมายิงปลานิลหลุมครับ หลุมปลานิลจะอยู่ในป่ามายาลาบครับ ผมจะดำอยู่ตรงในป่านะครับ วันนี้มากับทีมงานแรงฟิชชิ่งครับ วันนี้ร่างกายไม่พร้อมนะครับวันนี้ โดนมีดบาดเลยครับ โอ้ย เย็บไป5 เข็ม ครับ แย่เลยโดนมีดดำน้ำครับบาด โอเคครับ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะครับ Pharn Diving ครับ ภาพใต้น้ำเลยครับ
ครับ
นี่ FC <laughs> น้องชื่ออะไรนะ
รีบครับ
นี่ครับ FC ชื่ออะไรน้อง เต้ครับมีช่องก่อนเนี่ย <laughs> มีช่องแล้วเปล่าเนี่ย
ผมมีครับ
<laughs> อันนี้ FC มาตกปลาครับนี่ครับ ตกปลาได้ปลากันยังเนี่ย
ยังครับ
เด็กๆ <laughs> ไปชวนเด็กๆดำน้ำด้วยกันครับวันนี้ FC มาถึงที่เลยวันนี้ <laughs> ไม้ก็ไม้เดิมครับวันนี้ มาลุยป่าไม้ลาบ ไปแล้วครับ อีเดบิงลงก่อนละ ไหนเขาลงก่อนตัวนี้ ไม่เท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวลงทีหลังครับ
ว้าวก็
หมายนี้โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวลุยกันเลยครับ
<laughs>
จับแรกครับจับแรก ครับ ยิงมาประมาณชั่วโมงหนึ่งละ ครับผลงาน <laughs> อีกตัวจิ๋วยิงพลาดเยอะครับ ครับ ให้ FC ไปตัวหนึ่ง <laughs> ชื่ออะไรนะน้องชื่ออะไรนะเสื้อขาวน้องอะไรนะ
น้องหลิบครับ น้องหลิบครับ
น้องเล็บเสื้อดำ
เต้ครับ
น้องเต้ <laughs> แล้ว FC ติดตามผลงานตลอดเลย <laughs> สองข้างฝั่งนะครับ หมายที่ยิงวันนี้ครับ เดี๋ยวจะยิงอีกสักชั่วโมงหนึ่งครับ ครับ FC น้องให้น้องเขาไปทำกินกัน โอเคครับ
ครับผมครับ
โอเค <laughs> เดี๋ยวอย่าลืมเข้าไปดูช่องพี่นะ
ครับ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับ ขึ้นมาแล้วครับเพื่อน นี่ยิงประมาณชั่วโมงกว่าครับ เจอปลานิลมีแต่ตัวเล็กครับวันนี้เล็กของเล็กกันครับผลงานโอ้ปลานิล6-7 แต้ม ชะโดป๊อก2 แต้มอีกแล้ว <laughs> วันนี้ FC มาหาครับวันนี้ เจอ FC ด้วยวันนี้ โอเคครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับ Pharn Diving ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ